อย่างที่รู้กันเนาะว่ามีการแบบว่าเหตุการณ์คราบน้ำมันรั่ว แล้วก็เหตุที่แบบว่าได้รับผลอ่าวที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คืออ่าวพร้าวนั่นเอง
ใช่ ใช่ที่เรานั่งอยู่ตอนนี้น่ะ
ใช แล้วมันก็ส่งผลกระทบแบบว่าเยอะแยะต่างๆ มากมายเลยเนาะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของเรา
ผู้ประกอบการก็แบบว่าหนักใจนะ
หนักใจเห็นเขาบอกว่าเหมือนมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย
อ่า ค่ะ
จองคิวไว้ตอนนี้เขา cancel หมดเลยนะ
เออนะ
เกิดจากอุบัติเหตุแล้วเราก็ต้องช่วยกันนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้การฟื้นฟูมันก็ต้อง เรื่องการท่องเที่ยวเป็นหลักอะฮะ
ค่ะ แล้วพอหลังเกิดผลกระทบนี้เป็นยังไงบ้างคะนักท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ส่งผลกระทบต่อ
ก็
เราหรือเปล่าธุรกิจของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีผลกระทบทุกอย่างเลยฮะ
ค่ะ
เรื่องโรงแรมเรื่องธุรกิจ อย่างผู้ประกอบกิจการพวกเรืออะไรพวกนี้ฮะ
อืมค่ะ
ธุรกิจนำเที่ยวอะไรพวกนี้มันมันมันมีผลกระทบมาตั้งแต่สองอาทิตย์แล้ว
ค่ะ
อืมค่ะก็งั้นเดี๋ยวให้พี่ฝากดีกว่าเนาะว่าฝากให้คนที่แบบดูอยู่เนี่ยเชเชิญชวนเขามาเที่ยวนิดนึง
ก็เสม็ดเราก็สวยดีแล้วตอนนี้ฮะแต่ก็อยากให้ปตทเนี่ยเข้ามาฟื้นฟูเรื่องการท่องเที่ยวหน่อยแค่นั้นเองฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าการกระทบมันก็เป็นลูกโซ่หมดเนาะก็แบบว่า
ใช่
คืออันนี้ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรือดำน้ำท่องเที่ยวดำดูปะการังไปแต่ของมีนก็จะเป็นแบบว่ารถแท็กซี่เหมือนกันหรือว่ารถโดยสารที่เกาะเสม็ดนั่นเองเนาะ
ใช่แล้ว อ่า ก็คือเวลาไปไหนมาไหนใน่เกาะเสม็ดเนี่ยต้องใช้รถแท็กซี่สีเขียวใครๆก็น่าจะรู้นะที่เคยมา
ใช ใช่แล้วเนาะเพราะว่ามันมีหลายอ่าวมากให้แบบว่าเราไปเที่ยวแล้วทีนี้เหมือนกับว่าพอคนแบบเรามาถึงเนี่ยคนค่อนข้างเงียบมาก
อ่า ใช่เงียบมากเพราะปกติเวลามาเนี่ยคือแบบต้องรอคิวนานมากแล้วก็ร้อนมากเลยคือแบบครั้งนี้มาแล้วแบบได้ขึ้นรถเลยได้ไปเลยแล้วแบบงงมากก็คือเป็นวันเสาร์ด้วยเนาะแล้วก็เป็นวันที่แบบเป็นวันหยุดพักผ่อนที่คนน่าจะแบบว่าพลุกพล่านกันเลยทีเดียวแต่ว่าครั้งนี้ก็คือเงียบจริงๆแล้วแน่นอนผลกระทบของแท็กซี่ก็ต้องมี
อ้อ ใช่ ใช่แล้ว อืม
ช่วงนี้คนนี้ตามหลักแล้วเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะฮะคุณก็
ค่ะ คนต้องเยอะ
คนต้องมาเยอะแต่นี่มีคนไหมไม่มีคนเลย
จะเยอะใช่ไหมพี่ อ่าค่ะเงียบ
อีกสี่ห้าเดือนห้าหกเดือนที่เขายังฟื้นสฟูภาพสฟูไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
นักท่องเที่ยวไม่มาแล้วพวกรถจะทำไง
อ๋อก็เรียกได้ว่าตอนนี้การเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงไปมากใช่ไหมคะสำหรับการเดินรถ
นี่ มากครับ ครับ ใช่เปลี่ยนแปลงมันมากเสม็ดยังเหมือนเดิมแต่ว่า
ค่ะ
มีอ่าวพร้าวคือเขาจะไม่ให้เที่ยวมันมันนะ
ค่ะอืม
ก็คือ
แต่อ่าวอีกตั้งสิบกว่าอ่าว
อ่าวอื่นๆมีตั้งหลายอ่าวที่เกาะเสม็ดก็สามารถเที่ยวได้
อ่ามันมีตั้งทรายแก้วอ่าวไผ่ทับทิมวงเดือน ทับทิมอ่าวหวายอ่าวกิ่วเนี่ยมันมีอีกบานหมดเที่ยวได้เล่นน้ำได้นะ
อืม
อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าแต่ละคนที่เคยมาเที่ยวเสม็ดแล้วก็แต่ละคนที่ยังไม่เคยมาเที่ยวเสม็ดอ่ะ
เออ อ่า
รับรองความแบบว่าน่าท่องเที่ยวความสวยงามเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
ความสวยงามอืม ตอนนี้หาดทรายก็ยังขาวน้ำก็ยังใสทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยนะยังไงก็อยากจะฝากให้ทุกๆคนเนาะมาเที่ยวกันเยอะๆแล้วก็อย่าคิดว่ามันน่ากลัวถ้าเกิดว่ามามาอยู่ตอนนี้เนี่ยบางทีลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบเปลี่ยนไปมากมายเลยอาจจะมีแค่พื้นที่เล็กๆแต่ว่าพื้นที่ใหญ่ๆส่วนมากเนี่ยยังเที่ยวได้อีกเยอะมากเลยค่ะ
เออ ใช่แล้ว อืม ก็คือเราก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาเที่ยวเหมือนกันเนาะเพราะว่าที่จริงอ่ะมันก็ไม่ได้ร้ายแรงอาหารทะเลก็ยังกินได้อยู่นะ
อ่ะ ใช่เมื่อวานนี้กินปูไปเยอะมากถ้าเกิดว่าเป็นอะไรตอนนี้เราสองคนไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
<laughs> ใช่แล้วหรือว่าเราอาจจะสะสมเออไม่ใช่
<laughs> อ่ะ <laughs> ไม่ใช่หรอกอ่ะเราพูดถึงความประทับใจบ้างดีกว่าว่าครั้งนี้มาประทับใจอะไรบ้างพี่มินก่อนเลย
เออ อ่าประทับใจนี่เลยนะคะมีคอนเสิร์ต
อ่า
ใช่แล้วริมชายหาดนี่เลยนะคะก็แบบว่ามีศิลปินดาราเยอะแยะมากมายเลยเนาะ
อืม อ่ะ
เสม็ดวีเลิฟที่เราไปถ่ายมา
ชอบวงไหนที่สุดเมื่อคืน
ชอบพี่เบนชลาทิศตั้งแต่เขาประกาศตัวออกมานี่นะโอ้โห
เออ ออกตัวมากคอนเสิร์ตสนุกมาก
แรงมากสนุกมากแซ่บเวอร์เลย
เออ สำหรับกีนะคะสิ่งที่ประทับใจใน trip นี้ก็คือเป็นการควงกระบองไฟการแบบการเล่นไอเนี่ย
เล่น
ลอดลอดห่วงไฟอ่ะใช่ที่แบบว่าทุกคนจะต้องแบบพยายามทำตัวให้ต่ำที่สุดแล้วก็ลอดมันไปให้ได้ก็คือเรียกได้ว่าการเล่นครั้งนี้ก็เรียกแบบชาวต่างชาติเนี่ยชอบมากเลยนะเพราะว่าทำให้เขาแบบยิ้มได้แล้วก็สนุกแบบว่าใครแบบ
อืม ใช่ สนุกแล้วเหมือนกับว่าใครเนี่ยลงได้ต่ำสุดใครเจ๋งกว่ากันอย่าบอกอย่ามานะกิ๊กฉันรู้ว่าเธอเนี่ยชอบหนุ่มกล้ามล่ำๆที่ควงไฟ
มา เออ อะไร
เอ
จะบ้าเหรอเป็นแฟนคลับ
อ <laughs>
การมาเสม็ดนี่แบบจากกรุงเทพนี่ก็มาไม่ยากเลยนะ เพราะว่า
อืม
ใครหลาย ๆ คนต้องเคยมาเสม็ดครั้งหนึ่งแหละในชีวิต
ใช่
อ่าก็ก็จะทราบดีว่าไปถึงระยองเสร็จปุ๊บก็ต่อเรือแล้วก็นั่งมาข้ามมาตรงนี้เลยไม่กี่นาทีเองก็ถึงแล้ว แล้วก็ได้เล่นน้ำทะเลสบายๆวันสองวันก็มาได้แล้วเนาะเพราะว่าแบบใกล้กรุงเทพมากใช่
ใช่ พักผ่อน เห็นไหมขนาดเราอยู่นี้แบบว่าท่ามกลางสายลมกลิ่นไอของท้องทะเลโอ้โห
เออ แค่นี้ก็สบายใจแล้วเนาะแล้วก็กลับไปทำงานได้อย่างแบบว่าเป็น่สุขแล้วอะไรอย่างงี้
ใช ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญเนาะใครอยากจะซื้อของฟงของฝากเนี่ยก็ไปที่ตลาดบ้านเพได้เหมือนกัน
ใช่ ต้อง ยังไงก็ฝากทุกคนละกันเนาะใกล้ๆกรุงเทพมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ